สวัสดีครับผมเองเป็นใหญ่บุญลือนนท์ปักศรีนะครับก็เป็นตัวแทนของกลุ่มข้าวเม่านะครับตำบลหนองสโน นะครับ เกี่ยวกับการนะครับที่ เรา ได้เป็นมีศูนย์นะครับบ่มเพาะนะครับก็เกี่ยวกับการที่เราได้ศึกษาและก็ พบปะเกี่ยวกับการพอช.นะครับ สืบเนื่องด้วยนะครับที่พวกเราในชุมชนทำข้าวเม่า นะครับก็เป็นการที่เราทำตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา เมื่อก่อนเราตำมือแต่ตอนนี้เราก็มีการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการที่ เราใช้ระบบเครื่อง ทำนะครับเกี่ยวกับการนะครับที่เราจะ รู้นะครับก็รู้จักศูนย์บ่มเพาะ ของเศรษฐกิจชุมชนรู้จักและก็รู้เศรษฐกิจเพื่อชุมชนนะครับเพื่อเป็นการที่เราจะ ดำเนินการเพื่อให้ชุมชนของเราอยู่รอดนะครับ สืบเนื่องจากเราได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการเมื่อ วันหนึ่งก็ได้อยู่กับพอช.นะครับเพื่อเป็นการที่พัฒนาแผนธุรกิจชุมชนนะครับที่ แหล่งเพื่อหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่ผลิตข้าวเม่าอยู่แล้วนะครับเราก็เป็นการที่ เราได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ CBMC นะครับของอาจารย์อิท เพื่อว่าการแปรรูปของชุมชนสืบเนื่องนั้นมันเป็นอย่างไร ก็เรียบเรียงจากทั้งแนวคิดหาความสำคัญของ แนวแผนธุรกิจของชุมชนนะครับทุกทุน ไม่ใช่เงินนะครับไม่ใช่การทำธุรกิจซึ่งอยู่ในทางการ นี้นะครับถึง ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการที่เราจะนำพา พี่น้องในชุมชนที่จะก้าวเรา ได้เอามาพัฒนาเกี่ยวกับในชุมชนของเรา นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องและก็ที่ผอช.หรืออาจารย์ทุกท่านนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการที่ใช้แผนธุรกิจชุมชนนะครับเมื่อก่อนนั้นเราได้ ผลิตแล้วขายโดยที่ไม่มีการเข้าใจเกี่ยวกับการที่เราจะจำหน่ายนะครับเราไม่รู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่ค่านู้นค่านี่แต่ตอนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนธุรกิจชุมชนและก็ CBMC นะครับคือใช้หนึ่งสมองสองมือ นะครับมาพัฒนาให้กับกลุ่ม ชุมชน ของเรานะครับก็เราก็ได้รู้ว่า ที่ต้นทุนอย่างไรเรามีการจดแล้วก็มีการใช้ระบบการทั้งทุน ทั้งพลังและก็เราจะไม่มีการจ้างเราทำด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นการที่เราได้ดำเนินการมากับชุมชนนะครับ ครับเรามีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นที่เรา ได้พัฒนามานะครับ ก็เราทำเป็นเตา มณฑลนะครับ เตามณฑลนั้นที่เราเป็นเตาที่ประหยัดฟืนนะครับ เราเพิ่งรู้ว่าอาการที่เราทำนั้นเป็นการที่ประหยัดฟืนอย่างดีนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราใช้ฟืนนะครับ ปีหนึ่งค่าตกไปเป็นหมื่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราใช้เตามณฑลนะครับ เราก็ประหยัดฟืนอย่างยิ่งนะครับท่านใดที่ จะทำธุรกิจนะครับของชุมชนเกี่ยวกับการนะครับ เราต้องทำจริงและก็รักจริง แล้วก็เราต้องพัฒนาด้วยตัวเองนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ เราอย่าคิดว่าเวลาขายทำแล้วขายไม่ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ เมื่อเราทำแล้วเราต้องขายได้ เราต้องดูประมาณการและก็สินค้าของเราด้วยนะครับ เกี่ยวกับการยกตัวอย่างนะครับ เช่นข้าวเม่านะครับ ก็มีการตลาดหลาย ๆ ตลาดนะครับที่รองรับอยู่นะครับ อันนี้ก็ขอให้ท่าน ที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ อย่าถอยนะครับ อย่าท้อนะครับ ต้องสู้นะครับ อันนี้ก็ขอฝากให้กับกลุ่มนะครับ ที่ยังไม่มั่นใจในตัวเอง เราต้องทำแล้วเราขายเอง แล้วก็มามองที่ตัวเราเองว่าเราจะทำอย่างไร แล้วก็จะประสบความสำเร็จต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ